บรรยากาศป่าเก็บเห็ดดีมากเลยอะ สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้ว่ากันไต่เขาเก็บเห็ด ตามดอย โอ้ด้านล่าง หาเก็บเห็ดตะเพาะเห็ดเพาะ ไต่ตามเขาตามภูตามเขา ชมบรรยากาศ ด้านล่างปูนั่นด้านล่าง บรรยากาศป่าเห็ดบ้านเพิ่นทางเหนือเนาะมันขึ้นตามดอย ตามภูตามดอย คันล่มนี่ คันสะดุดล้มนี่ กลิ้งลงข้างล่างเลยพุ่นกลิ้งลงข้างล่างไปปูน บรรยากาศในดอย กับสาวเก็บเห็ด โอ้โอ้โอ้ เห็ดจักว่าอยู่ไส ได้ไหมได้ไหม ป่าเห็ดบ้านเฮา ลงยังไงล่ะเนี่ย ลงไปข้างล่างติ๊กติ๊กเนี่ย ลงไปข้างล่างย่างลงข้างล่าง ลงดอย ลงดอยขันพาดพังกับ พุละก้นพุละเด้อพี่น้อง <laughs> รอด <laughs> รอดน้ำแล้วจะรอดได้ไหมเนี่ย <laughs> จะรอดได้ไหมเนี่ย ผ่านสวน ผ่านสวนเปิ้ล มารับตะกร้าเปิ้ลเลย มันจะลงได้ไหมนะ ลอดหนามบักจับ เราก็จะลงตรงนี้แหละ ตรงที่ตัวเองลงนี่แหละ กระเป๋า <laughs> เอากระเป๋าออกก่อน กระเป๋าออกก่อน ต้องลงอย่างปี้นี่ หนามพี่น้อง เป็นลวดหนาม ต้องไปฝั่งโน้น ต้องลอดหนาม <laughs> ลอดหนาม ออกได้ไหม ต้องลอดผ่านสวน หนามปักจับ อันนี้มันเป็นสวนเขาด้วยเหรอเนี่ย
สวน
มันมีเจ้าของด้วยเหรอตรงเนี้ย
ที่เขาบนหัวนาเขาอะ
อ๋อ ที่หัวนา ที่หัวไร่ปลายนาเหรอ ลงต่อไปอีก พูน
ถ้าถึงเขาอันนี้
ฮะ
ที่ฟ้าไม่ได้รับ
ยังก่อน
ถ้าถึงที่เขาอันนั้นน่ะเริ่มมาแล้ว
เออ โอเค ได้ ม่วน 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 เก็บเห็ด ลงไปข้างล่างมั้ง โอเค วันนี้ชมบรรยากาศป่าเห็ดบนดอยนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า